ครับเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุเดช จิรัฐิติเจริญ สมาชิกวุฒิสภานะครับ วันนี้เองนะครับเป็นพิจารณารายงานศึกษาเรื่องการถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพ.สต.นะครับให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นรายงานที่เสนอโดยคณะกรรมาธิการการปกครองส่วนท้องถิ่นวุฒิสภา ท่านประธานครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชม นะครับ ในรายงานที่ทางคณะกรรมาธิการการปกครองส่วนท้องถิ่นได้รายงานต่อวุฒิสภา อย่างละเอียดรอบคอบ และพร้อมกันนั้นเองก็ผมได้ฟังเพื่อนสมาชิกนะครับทั้ง3ท่าน ได้อภิปราย ถึงข้อกังวลต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องการถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ เราต้องยอมรับว่า สาธารณสุขนะครับเป็นสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็เรื่อง การบริการสาธารณะของประชาชนนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องยอมรับว่าสาธารณสุขเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญ แต่เรื่อง บริการสาธารณะนะครับโดยเฉพาะสาธารณสุข ของโรงพยาบาลรพ.สต.นะครับมี 9,000 แห่งหรือ 10,000 แห่งนะครับ เดิมทีนะครับที่ผ่านมาสาธารณสุขก็ บริหารจัดการหรือ บริหารโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตามด้วยพรบการ กำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2554 นะครับก็หวังว่ากิจการต่างๆนะครับควรจะท้องถิ่นโตนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ท้องถิ่นเองโครงสร้างท้องถิ่นเองต่างๆเกือบหมื่นแห่งเช่นเดียวกัน มีทั้งผู้บริหารนายกอบต.นายกเทศบาลมีทั้งปลัดมีทั้งผู้อำนวยการต่างๆโครงสร้างตอนนี้เราเดินมาไกลแล้ว นะครับประเทศไทยเดินมาไกลแล้วคือเรื่องการกระจายอำนาจส่วนท้องถิ่นนะครับตั้งแต่ 2542 มีขั้นตอนการกระจายอำนาจโดยเฉพาะในมาตรา 16 นะครับที่บอกให้ เทศบาล เมืองพัทยานะครับเทศบาลตำบลแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีอำนาจและหน้าที่ในการจัด บริการสาธารณะประโยชน์เพื่อประชาชนนะครับในท้องถิ่น ทั้งหมดมีอยู่ 31 เรื่องนะครับซึ่งมีเรื่องที่ 19 คือการสาธารณสุขการอนามัยครอบครัวและการรักษาพยาบาลอยู่ในนั้นด้วย ประเทศไทยเราเดินมาไกลแล้วนะครับเดินมา 20 กว่าปีแล้วดังนั้นเองนะครับผมว่า เรากังวลนะครับสาธารณสุขผมก็กังวลนะครับแต่อันนี้เรื่องรพ.สต.นั้นเป็นการปฐมพยาบาลขั้นปฐมภูมินะครับผมคิดว่า คงไม่เกินความสามารถขีดความสามารถของอบท.หรือท้องถิ่นได้นะครับท้องถิ่นนั้นมีผู้บริหารท้องถิ่นที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นมีข้าราชการนะครับมีข้าราชการต่างๆมากมายผมคิดว่าแต่ท้องถิ่นนั้นๆนะครับ คงไม่รู้เรื่องสาธารณสุข นะครับคงไม่รู้เรื่องการศึกษา คงไม่รู้เรื่อง การก่อสร้างคงไม่เรื่องต่างแต่ เขารู้ปัญหาที่แท้จริงในท้องถิ่นนั้นๆ เขาใกล้ชิดชาวบ้านที่แท้จริงนั้นๆ เขาแคร์ชาวบ้านนะครับและใกล้ชิดชาวบ้านแต่ ทางด้านวิชาการ ทางด้านข้อมูลข่าวสาร เรามีข้าราชการส่วนท้องถิ่นเขามีข้าราชการส่วนภูมิภาคเรามีข้าราชการส่วนกลางที่สนับสนุนนะครับจะมีกรมมีอธิบดีมีอะไรต่างๆหลายๆอย่าง นะครับจะให้ท้องถิ่นรู้ทุกอย่างคงไม่ใช่อยู่แล้วแต่ถ้าเราให้การส่งเสริมสนับสนุน นะครับหรือมีแบบฟอร์มหรือมีแนวทางในการทำงานให้ท้องถิ่นนั้นทำงานได้ เพราะเราเดินมาในแนวที่ว่าจะส่งเสริมให้ปกครองท้องถิ่นทำเอง โดยที่จะบริการสาธารณะให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขนะครับซึ่งสาธารณสุขก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจที่ท้องถิ่นต้องดูแลถึง31เรื่อง นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนมาเราจะเดินยังไงครับ และที่ผ่านมานะครับเราบอกว่ามีคนเข้าร่วม70แห่ง นะครับมีอบต.เข้าร่วม70แห่ง โดยที่ทั้งหมดมี 9,000 แห่ง ตอนหลังบอกว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขไม่เข้าหลักเกณฑ์ถ้าไม่โอนแล้วแต่หลังก็มี ก็อุปสรรคต่างๆทำให้ผู้บริหารท้องถิ่นไม่อยากโอนเพราะว่ารับไปก็มีแต่ภาระ เนื่องจากว่าเป็นปัญหาอุปสรรคจึงทำให้กระทรวงมหาดไทย ก็แทนที่หน้าที่นี้จะเป็นของอบต.ก็ผลักภาระให้กับอบจ.รับนะครับซึ่งอบจ.จะรับ48แห่งภายในปีหน้านะครับทั้งหมดจังหวัด ประเทศไทยมี77จังหวัดนะครับในปีหน้าจะมีรับ48จังหวัดนะครับตอนนี้ตกลงแล้วรับ48จังหวัดแต่อยู่ระหว่างขั้นตอนเตรียมแผนงานเตรียมงบประมาณนะครับจะเริ่มใช้ในปี 65นะครับ1 ตุลา 65จะเริ่มใช้แล้วนะครับต่อไปก็ต้องโอนหมด ดังนั้นเองนะครับในเมื่อทิศทางหรือแนวนโยบายแห่งรัฐแนวที่กฎหมายนี้เป็นอย่างนี้เราจะจัดการยังไงแต่การคิดว่าถ้าเกิดในระดับปฐมภูมิระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลมหาลัยผมว่าเป็นวิชาการเป็นความเชี่ยวชาญมาก แต่การปฐมพยาบาลระดับปฐมภูมิคิดว่าท้องถิ่นผมคิดว่าคงไม่เกินความสามารถที่จะทำได้ถ้าให้เกิดความสนับสนุนทางด้านองค์ความรู้ นะครับเรื่องข้อกฎหมายที่ติดขัด นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องบุคลากรนะครับที่บอกว่า จะไม่ควรก้าวหน้าที่จริงเนี่ยในส่วนท้องถิ่นก็มีกถ.ในการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บริหารท้องถิ่นนั้นไม่สามารถจะโยกย้ายเขาได้ต้องมีคณะกรรมการอีกส่วนหนึ่ง นะครับก็ไหลลื่นได้ดังนั้นเองนะครับผมว่าเราเดินมาไกลแล้วจะทำมันให้สำเร็จนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยไอ้ท้องถิ่นที่รับโอนภารกิจต่างๆนะครับรับโอนมาประมาณเฉลี่ยประมาณ 70% ของภารกิจที่รับมอบแต่ นะครับแต่ภารกิจนี้ รับมอบได้เพียงแค่ ไม่ถึง 1% นะครับ70แห่งหรือ84แห่งจาก 9,787 แห่งนะครับผมว่า จะทำอะไรก็ทำนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆผมว่าการปฐมภูมินะครับไม่ยากสำหรับองค์กรปกครองท้องถิ่นที่สามารถทำได้เรื่องอื่นก็ยังบริหารงานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ขอเสนอนะครับว่า รัฐบาลนะครับก็ควรที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้ท้องถิ่นนั้นมีการจัดการบริหาร จัดบริการสาธารณะนะครับเรื่องต่างๆนะครับไม่ใช่แค่เพียงเรื่องแค่สาธารณสุขเท่านั้นนะครับเรื่องขยะเรื่องการศึกษาเรื่องต่างๆนั้นควรจะให้ท้องถิ่นเขาดำเนินการนะครับเพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นนั้นๆเองเพราะท้องถิ่นนั้นเขาต้องรับผิดชอบในส่วนของเขาแล้วก็เมื่อวานนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการผ่านท้องถิ่นนะครับผมว่าคนไทยนะครับหรือสมัยนี้เขาเรียนรู้ไปไกลหลักแล้วระบบตรวจสอบการมีส่วนร่วมหรือแม้กระทั่งว่าท้องถิ่นมีการสามารถประชาชน 5% สามารถเสนอข้อยติต่างๆได้นะครับคนไทยผมว่า ฉลาดทุกคนนะครับและผู้บริหารนั้น ก็ฉลาดและที่สำคัญเรามีระบบตรวจสอบที่ดีนะครับก็ต้องให้เกียรติและให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าท้องถิ่นนั้นจะรู้ปัญหาที่แท้จริงและครับและจะบริหารตรงกับความต้องการของท้องถิ่นนั้นด้วยครับขอบคุณครับ